พี่หนาน
อ้าวสูงเอาเด้อ
เอาดีๆพี่หนาน
เอา แกนไหนนี่อะ
เอาครับแกนท่านค่อยๆเนอะ
แกนไหนแกนนี่ก่อนแกนนี่
โอ้แกนยังไงให้พี่หนานโอ้
เอาก่อนเด้อ
สูงละเหมือนกันเฮ้ย
แกนนี่กะ
ครับแกนท่านเลยพี่หนาน
ได้ไหม เอาแล้วนะอยู่ตรงหลุมล้อเด้อ
ครับเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวพี่หนานจงลงหลุมเลยเนอะ
เออ
ปุ๊บ ดู ลงมาเลยพี่หนาน
ตกแล้วนะ
ครับเอาพี่หนานโทรศัพท์ พี่หนานโทรศัพท์ เก้าน้อยเดียวอย่ามาขึ้นนี่หยัง
ปีชอบขึ้น
เก้าน้อยเดียวอย่ามาขึ้นนี่หยัง
ปีชอบขึ้น แต่กับมือเอี่ยว อ้าว กุ๊กก๊อตกุ๊กก๊อตเท่าไหร่กุ๊กก๊อตยังกินข้าวมันดิ
วันนี้ผมครับผมจะตำมะเขือเทศครับทอดที่กรุงครับดู
โอ้ไหนมานี่
คุดตะกี้นะครับ
โอ
ครับไปคุด้มา
โอ้หากินง่ายเนาะ
บ้านเฮาครับกินง่ายๆครับอยู่ง่ายๆยุคนี้นะครับ
อ๋อแต่มาเตะกับจิกุงไงเนาะ
ครับ
โอ้ถ้าเขาไปซื้อเป็นตัว2 บาทกันเนาะอันนี้ตัวคุดขี้ใส่ขี้มาเรียบร้อยเนาะ
โอ้ นี่ใส่ขี้เรียบร้อยครับถ้าขายก็ตัว2
อ๋อ
บาทพุ่นนะครับ
อ๋อ
บางตีก็กู5 บาทพุ่น
แป้งเนาะ
ครับกู5 บาทใส่ขี้คนเดียว
เดี๋ยวติดตามแล้วเนาะที่คลิปง่ายๆนะครับเนาะมาเตะโน่นไหนมา
เดี๋ยวติดตามครับ คลิปง่ายๆมาเตะพี่นานไปขึ้นมาครับ
สเก้ามาสูงอะ
เก้ามันสูงครับ สูงขนาดอะ เดี๋ยวผมจะทอดที่กุ้งนะครับ
อ๋อใส่จิกุงกันเนาะ
ครับจะทอดละ
เอาเมนูวันนี้ครับเดี๋ยวกินด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง
กินด้วยกันครับดู
น้ำมันบอด
โอ้ยังกินด้วยกันครับดู
น้ำมันบอด
โอ้ยังได้นะ
ห่อนก็ ลิงลิงแก๊ส
เล็งแก๊สเล็งแก๊สกัน
เออน้องขึ้นละขึ้นละเอา นี่ครับร้อยละหอบลาร้อยละ
ร้อย
อันนี้ใส่สูตรไหมแต่ก็ทอดขายกะ
ใส่สักหน่อย แต่ก้อนผมก็ทอดขายครับ
ทอดยัง
ทอดจิกุงจิหีบ จิกุงทอดนี่3 ตัว 10 บาท
อ๋อทอดกำอีก่อนกะ
ครับทอดกันน้อยๆครับ
อ๋อโอเคครับผม ที่ปรุงได้แล้วครับหนึ่งหม้ออันนี้กำลังจะทอดครับ ทอดแหมนี่แหม นี่ตำยังครับมาเต้
อันนี้ตำปะเตดครับ
โอเค
โอ้นี่เป็นสูตรเด็ดเลยครับนี่นะครับ ก่อนผมเนี่ยขายก่อนนะครับ
มีคนซื้อเหรอ
มีคนซื้อครับขายแท้ๆนะครับ
อะไร
ก่อนนะครับ
อะไรเลยได้หรือยังครับผม
ได้แล้วครับเรียบร้อย
หอมโซ่เลย
หอมครับ สูตรพิเศษ
อันนี้จิกุงก็หอมโซ่มาเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับผม เอาเนาะ ขนุ
มากินข้าวด้วยกันครับ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ มาปะกับ สองบ่าวบ้านแม่ขะจานกับเวียงเชียงรุ่งครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผม
ครับ กินข้าวครับ
ตำมะเตดครับ ใส่จิกุ่ง แล้วก็จิกุ่งทอดครับ
ครับ
มา หยอกเลย เออ ดะ นี่ครับ
ได้บ่ครับ พอจะได้ครับ
นี่กุ้งเลย เอากุ้งหนำไปครับ ลำครับ สุดยอด สุดยอด
เหมาะเลย
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ พอได้อยู่
แล้วก็ตำขายนะครับ
เอาแตะครับ
อื
วันนี้กวนน้อยนิดหน่อยครับ กุ้ยน้อยไปหน่อย มันบ่มีต๋ำฮากุ้ยต๋ำส้มครับ นี่ก็กุ้ยลาบ กุ้ยน้อยไปหน่อย มันบ่มีต๋ำฮากุ้ยต๋ำส้มครับ นี่ก็กุ้ยลาบ
มีต๋ำฮากุ้ยลาบอ่ะ
ครับ
กึ่งมือไปครับ จิกุ่งทอดครับผม วันนี้ทำเป็นแนวกินข้าวเนาะ
ครับ
สุดยอด สุดยอด ครับ ข้าว วันหลังเราจะลองเปลี่ยนบรรยากาศไปกินหมูข้างกว้างกันอย่างนั้นเนาะ
นั่นนะครับ
เอากุ้ยโซนได้เหรอ อ๋อ มันบ่เหมือนลาบเนาะ
เหมือนลาบครับ
ครับ เออ มาเตะก็ขึ้นยากขึ้นเย็นเนาะ เออ นะ กุ้งครับผม นี่ดอก เขาลองกินยังละอ่อมที่ฟิลิปปินส์นะครับบอก เรากินได้เนาะ
เดี๋ยว จะดีไหมครับ
เขาลองก่อนบ่ครับ
ตามใจ
เดี๋ยวเนาะ นะ จ้ำกำ
แล้วก็